สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนและผู้ที่สนใจทุกท่านนะครับ วันนี้ ในบทเรียนจะเป็นเรื่องของระบบ จุดระเบิด และการตรวจสภาพตรวจสอบระบบจุดระเบิด และการทำงานของมันนะครับ ใน ระบบจุดระเบิด ของเครื่องยนต์เล็กนะครับ ที่เราได้เรียนในภาคทฤษฎีจบลงไปแล้วนั้นนะครับ ใน จอที่นักเรียนเห็นอยู่ตอนนี้นะครับ จะเป็น ระบบจุดระเบิดแบบหน้าทองขาวนะครับ ระบบจุดระเบิดของเครื่องยนต์เล็กแบบหน้าทองขาวนะครับ นะเครื่องยนต์เล็ก จะมีระบบจุดระเบิดด้วยกันที่ใช้กันแพร่หลายก็จะมี แบบดั้งเดิมนะครับ จะเป็นจุดระเบิดแบบหน้าทองขาวนะครับ แล้วก็พัฒนาขึ้นมาเป็นระบบจุดระเบิดแบบ CDI นะครับ ในภาพในจอนะครับ ตอนนี้จะเป็นระบบ จุดระเบิดแบบหน้าทองขาวนะครับ ประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะครับ ที่นำมาให้เรียนได้ พบได้เจอกันนะครับ เป็นชิ้นส่วน จริงๆนะครับ ที่เราจะลงปฏิบัติในชั่วโมงปฏิบัติต่อไปนะครับ เรามาดูทีละตัวกันนะครับ อย่างแรกที่เห็นนะครับก็จะเป็นหัวเทียนนะครับ หัวเทียนนะครับนี่ นะครับ ให้ประกายไฟนะครับ อันนี้ก็คือเขี้ยวหัวเทียนนะครับ นี่ ทำความสะอาด ปรับตั้งก็ตรงนี้นะครับเขี้ยวหัวเทียนนะครับ ตาม ที่ได้กล่าวไปในชั่วโมงทฤษฎีนะครับ ต่อไปก็จะเป็น ชุดหน้าทองขาวนะครับ นี่ ชุดหน้าทองขาวนะครับ อันนี้ก็ใช่นะครับ หน้าทองขาว หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับ ก็มีหลายรุ่นนะครับ เล็กขนาดเล็กขนาดใหญ่แล้วแต่ ประเภทเครื่องยนต์นั้นๆนะครับ นี่นะครับอันนี้ก็ใช่ นะครับ ต่อมาก็จะเป็น คอนเดนเซอร์นะครับนี่คอนเดนเซอร์นะครับ ที่ใช้กับเครื่องยนต์เล็ก นะครับ เดี๋ยวเราจะลงรายละเอียดเรื่อง การตรวจเช็คตรวจสภาพนะครับ อันนี้ก็คอนเดนเซอร์นะครับ หน้าที่ ของมันมีไว้ นะ เก็บ ประกาย ไฟเก็บประจุไฟนะครับ ไม่ให้ไฟเกินนะครับ ต่อมา ก็จะเป็น ในส่วนของ ปลั๊กหัวเทียนนะครับ ปลั๊กหัวเทียนนะครับ บางรุ่นก็จะถอดได้บางรุ่นก็จะถอดไม่ได้นะครับบางหัวเทียนนี่นะครับ แล้วก็สวิตช์ปิดเปิดนะครับสวิตช์ปิดเปิดเป็นแบบ นะครับนี่ เดี๋ยวเราจะทำการตรวจสอบตรวจเช็คนะครับ อีกชิ้นหนึ่งนะครับ คอยนี่ นะครับ คอยนะครับ คอยจุดระเบิดนะครับ อันนี้ก็จะมีสายพวกสายไฟติดมาด้วยนะครับเอาไว้ต่อกับคอนเดนเซอร์กับหน้าทองขาวนั่นเองนะครับ เส้นใหญ่ๆดำๆนี่ก็เรียกว่าสายไฟแรงสูงนะครับนี่ ไฟแรงสูง ตรงนี้ก็ต่อเข้ากับ ตัวนี้นะครับ นี่ เห็นไหม ลักษณะจะประมาณนี้นะครับแล้วก็ ต่อกับหัวเทียน นี่ ประมาณนี้ ลงจะ ประมาณนี้นะครับ ถ้าดูในรูปในหนังสืออาจจะงงเนี่ยของจริงก็จะมีแค่นี้นะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ นี่ นะครับ ให้ดู ชัดๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นที่ถอดมาจากเครื่องยนต์เลยนะครับ จะติด คอนเดนเซอร์แล้วก็ หน้าทองขาวมาด้วยนะครับนะ นี่หน้าทองขาวเปิดปิดก็ดูตรงนี้นะครับ นี่นะครับ ต่อมานะครับครับผม ก็จะเป็นในส่วนของระบบจุดระเบิดแบบ CDI นะครับแบบ CDI นี่ก็จะมี องค์ประกอบ นะครับมีชิ้นส่วนสมาชิกในระบบคล้ายๆกันนะครับแต่จะมีชิ้นส่วนน้อยกว่านะครับ เบื้องต้นนะก็จะมีที่เหมือนกันก็จะมีนี่หัวเทียนนะครับหัวเทียนเหมือนกันนะครับ สวิตช์ ปิดเปิดนะครับเป็นแบบ normal position open นะนี่นะครับ normal position open เหมือนกันนะครับ off on off on นะครับเหมือนกันนะครับนี่ สวิตช์จุดสวิตช์ ดับเครื่องนั่นเองนะครับสวิตช์จุดระเบิด สวิตช์ดับเครื่องนะครับอันนี้สวิตช์ดับเครื่องหัวเทียนนะครับ ปลั๊กหัวเทียนนะครับบางรุ่นก็ถอดได้บางรุ่นก็ถอดไม่ได้นะครับรุ่นนี้ถอดได้ นะครับ อันนี้ก็คือคอยนะครับพร้อมกับ ตำแหน่งของ ในส่วนของแกนแม่เหล็กนะครับอันนี้จะเป็นแพ็กเกจที่มี นะครับอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์อยู่ข้างในนะครับถ้าเรา ตรวจสอบแล้ว พบ การ ผิดปกติหรือการเสื่อมหรือการเสียนะครับพวกนี้ก็ ทิ้งเลยนะครับไม่สามารถนำมา ใช้ซ้ำได้ไม่สามารถแก้ไขได้เพราะเขาหล่อนะครับ หล่อเป็นแพ็กเกจแบบ ห้ามเปิดเลยนะครับตรงนี้ นะครับอันนี้ก็เหมือนกันนะครับนี่อันนี้มีสายติดมาด้วยนะครับ สายอันนี้ก็ นะ เส้นหนึ่งมาจาก เส้นหนึ่งก็มาจากไอ้ ล้อแม่เหล็กนะครับ มาผลิตขึ้นมา ตามทฤษฎีที่เราได้เรียนไปนะครับก็อีกข้างหนึ่งก็จะเป็น เอาไว้ดับเครื่องนะครับนี่ ดับเครื่องต่อนี้นะครับ ข้างนี้มาจาก ล้อแม่เหล็กนะครับนะจากไฟปั่นขึ้นมานะครับเข้าตรงนี่ตูดคอยนะครับ จากไฟแรงเคลื่อนต่ำฟืดนะครับเข้าตามเส้นนี้มาฟืด นะแปลงจาก แรงเคลื่อนต่ำเป็นแรงเคลื่อนสูงนะครับวิ่งตามนี้มาฟาบนะครับนี่ มาที่นี่นะครับมากระโดดที่หัวเทียนนั่นเอง แต่ถ้าเรา หมุนสวิตช์ ออฟ นะครับ ก็เป็นการดับเครื่องนะครับ ประมาณนี้นะครับระบบ ของเขานะครับ ต่อไปจะเป็นการตรวจ สอบนะครับ ชิ้นส่วนอุปกรณ์ในระบบจุดระเบิดนะครับทั้งแบบ CDI และแบบหน้าทองขาวนะครับโดยทยอยตรวจทีละชิ้นนะครับจาก ชิ้นส่วนที่อยู่ใกล้ที่สุดนะครับก็จะเป็น บนจอนะครับจะเป็น สวิตช์ดับเครื่องนะครับจะติดตั้งนะครับอยู่ กับฝา ครอบพัดลมนะครับนี่นะครับฝาครอบพัดลมระบายความร้อนนั่นเองนะครับ นะ อุปกรณ์ก็จะเป็นมิเตอร์นะครับแบบดิจิตอลหรือแบบเข็มก็ได้นะครับของครูก็จะเป็นแบบดิจิตอลนะครับพอดี ใช้แบบนี้นะครับ นี่นะครับ วัดตรงไหนวัดตรงขั้วนะครับสายไฟตรงนี้นะครับแล้วก็ ตรงที่เป็นโลหะตรงนี้นะครับนี่นะครับ นะเพราะว่าสวิตช์ดับเครื่องนะครับถ้าเราหมุนไปที่ตำแหน่ง off นะครับ นะ จะต้องต่อถึงกันนะครับเพราะไฟจะวิ่ง จา ไปลงกาวนะครับ ไฟที่ คอยนะครับ จะวิ่งลัดลงกาวเพื่อให้เครื่องดับนะครับ นะดังนั้นถ้า เราตรวจวัดแล้วมันต่อถึงกันแสดงว่าก็ปกตินะครับ เดี๋ยวผมจะลอง เซตอุปกรณ์ก่อน นะครับ อันนี้ลองดูนะครับลองวัดดูนะครับ ดูชัดๆนะครับ ต่อถึงกันนะครับแสดงว่า ในตำแหน่ง off นะครับถ้า on ล่ะนะครับลองดู on ไม่ดังนะครับไม่ต่อ นะครับ ก็ยังปกติอยู่นะครับ นี่ลองวัดดูนะครับอย่างนี้ นะครับ สวิตช์ถือว่าปกตินะครับสวิตช์ดับเครื่องโอเค ต่อไปนะครับ ก็จะเป็นปลั๊กหัวเทียนนะครับ ปลั๊กหัวเทียนแล้วก็ ตรวจสอบ การแตกหักนะครับ ถอดออกมาถ้าบางรุ่นถอดได้ก็ต้องถอดมาดูนะครับ การแตกหัก นะการแตกร้าวนะครับถ้าดูสภาพภายนอกแล้ว ไม่มีการแตกหักแตกร้าวก็ ตรวจสอบด้วยมัลติมิเตอร์นะครับถ้ามีการแตกหักแตกร้าวนะครับก็ ให้เปลี่ยนเลยนะครับไม่ควรใช้นะครับเพราะอาจจะทำให้เครื่องยนต์ เดินไม่ เต็มที่นะครับหรือติดติดดับดับๆนะครับ อันนี้ก็จะใช้มิเตอร์ในการตรวจเช็ค นะครับ การใช้มิเตอร์ตรวจเช็คนะครับปลั๊กหัวเทียนนะครับก็ ต้องติดตั้งแบบนี้นะครับ ปลายด้านหนึ่งนะครับ แล้วก็เสียบเข้าไปที่รูอีกด้านหนึ่งนะครับ ติดตั้งประมาณนี้นะครับ อยู่ที่ประมาณ7 ถึง 12 กิโลโอห์มนะครับค่าความต้านทานนะครับในย่านนี้ ในส่วนของการตรวจ นะครับ สภาพคอยจุดระเบิดนะครับอันนี้เป็นคอยจุดระเบิดของ เครื่องยนต์ที่เป็นระบบ CDI นะครับ เราจะ ตรวจสอบนะครับขดลวดไฟแรงต่ำหรือปฐมภูมินะครับนะปฐมภูมิแล้วก็ใช้มิเตอร์นะครับจับที่ ดูตามภาพนะครับ ขั้วตูดคอยตรงนี้นะครับ นะ แล้วก็ ที่บริเวณ กาวแม่เหล็กตรงนี้นะครับแล้ว นะครับตรงนี้ นะครับ นะค่าจะต้องอยู่ที่1โอห์มนะครับ1โอห์ม1กิโลโอห์มนะครับนี่ อย่างนี้นะครับ นะ เช่นกันนะครับกับการตรวจสอบขดลวดไฟแรงสูงนะครับ นะ ตรวจสอบขดลวดไฟแรงสูงนะครับทุติยภูมินะครับ ก็ ปลายด้านหนึ่งของมิเตอร์ก็จะจับอยู่ที่ กราวนะครับแล้วก็ ใส่หัวเทียนนะครับอย่างนี้นะครับอย่างนี้นะครับจะดูภาพชัดๆ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ด้านนี้ นะครับ ประมาณนี้ ไม่ค่อยถนัดนะครับประมาณนี้นะครับ ค่าก็อยู่ที่7ถึง12นะครับกิโลโอห์มนะครับ ในมิเตอร์นะครับ ก็ในส่วนของ ชุดอุปกรณ์ที่เป็นของ CDI นะครับก็จะประมาณนี้นะครับต่อไปก็จะเป็นระบบจุดระเบิดแบบหน้าทองขาวนะครับ ครับ ต่อไปในส่วนของระบบจุดระเบิดที่เป็นแบบหน้าทองขาวนะครับ ก็จะมี ชิ้นส่วนที่ต้องตรวจสอบด้วยกันนะครับมี ชุดหน้าทองขาวนะครับตัวนี้คือหน้าทองขาวนะครับ นะ แล้วก็ คอนเดนเซอร์ นะครับ แล้วก็คอยนะครับคอยจุดระเบิดที่จะต้องเช็คทั้ง 2 วงจรนะครับก็คือ ขดลวดปฐมภูมิและ วงจรขดลวดทุติยภูมินะครับ นะครับลองดูกัน ครับ ในส่วนของคอยจุดระเบิดนะครับ วัดขดลวดไฟแรงต่ำ วัด ความต้านทานนะครับการ ลัดวงจรนะครับของไฟ วงจรปฐมภูมินะครับก็นี่นะครับ2เส้น เส้นใดเส้นหนึ่งนะครับ ผมใช้เส้นนี้นะครับจิ้มไปตรงนี้นะครับแล้วก็ ปรับมิเตอร์นะครับ ย่านโอห์มนะครับแล้วก็ลงกาวไว้ที่ตรงนี้ แล้วก็อ่านค่าบันทึกผลนะครับ นะส่วน ของ ทุติยภูมินะครับ ไฟแรงเคลื่อนสูงนะครับ วัด การต้านการลัดวงจรเหมือนกันนะครับก็วัดตรงนี้นะครับที่ ถอดออกจาก นี่นะครับสายไฟตรงนี้นะครับ ก็ต่อลงกาว นี่นะครับ ประมาณนี้ตรงนี้ นะครับ มาดูในส่วนของคอนเดนเซอร์นะครับและหน้าทองขาวนะครับที่อยู่บนมืออาจารย์นี้นะครับ นี่นะครับเบื้องต้นเรา สังเกตด้วยสายตาก่อนนะครับมีการ สึกหรอชำรุด ไหม้ นะครับ มีรอยช็อตรอยไหม้หรือ รอยหักแตกร้าวของ อุปกรณ์หรือเปล่านะครับนี่นะครับที่จะเจอกันบ่อยก็ ตรงนี้นะครับมีรอยแตกหักนะครับแล้วก็ หน้าสัมผัสของหน้าทองขาวตรงนี้นะครับที่ทำหน้าที่เปิดปิดตรงนี้นะครับ นะ จะมีการสึก นะครับนี่ดู นะครับ ตรงนี้มีการไหม้ไหมนะครับมีการ เขาเรียกว่าอะไรเกิดการอาร์คนะครับหน้าสัมผัสไม่เรียบก็ต้องมีการขัดมีการแต่งนะครับ มีการขัดการแต่งการตะไบนิดนึงนะครับ นะครับ ผมลองเอาพลาสติกมา คั่นไว้นะครับ ดูดิมันจะเป็นยังไงอันนี้ ดังนะครับ อันนี้เป็นไง ตำแหน่งนี้คือตำแหน่งที่ต้องต่อสายไฟเข้านะครับ ต้องไม่ถึงกันนะครับไม่งั้นจะเกิดการช็อต โอเคอันนี้ปกตินะครับลองหน่อยดิถึงกันไหม นะครับ ลักษณะก็จะตรวจเช็คอย่างนี้นะครับ หน้าทองขาว ไอ้ ที่คล้ายๆสำลีตรงนี้เขาเรียกว่า ตัวหล่อลื่นนะครับตรงนี้ก็จะใส่น้ำมันนะครับให้ลูกเบี้ยวที่ทำการเตะยกตรงนี้นะครับ เกิดการ หล่อลื่นหน่อยนะครับ ตรงนี้ นะครับ และในส่วนของคอนเดนเซอร์นะครับก็จะ ตรวจสอบสภาพภายนอกนะครับด้วยสายตานะครับการไหม้การ มีการลัดวงจรหรือการ ชำรุดนะครับที่เกิดจาก การ เสื่อมสภาพโดยรวมนะครับหรือเปล่านะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้าใช้เครื่องมือวัดนะครับก็จะใช้ เป็นแบบเข็มนะครับ วัด วัด การช็อตลงกาวนะครับหรือการเก็บประจุคายประจุของ คอนเดนเซอร์นะครับประมาณนี้นะครับครับ ก็ฝากไว้นะครับให้นักเรียน ทุกท่านได้ ไปปฏิบัติทดลองกันนะครับ ตรวจสอบวิเคราะห์ปัญหาในระบบจุดระเบิดทั้งสองแบบนะครับทั้ง แบบหน้าทองขาวและแบบ CDI นะครับไว้พบกันใหม่ในบทเรียนต่อไปครับสวัสดีครับ